สิบ อันดับภัยพิบัติธรรมชาติที่คร่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก อันดับที่ แปด แผ่นดินไหวใน Haiti ปี สองพันสิบ Haiti ประเทศที่ยากจนที่สุดในซีกโลกตะวันตก แต่แล้วเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ ก็ได้เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสิบ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสาม นาทีตามเวลาท้องถิ่น Haiti ต้องเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรง เจ็ดจุดศูนย์ แมกนิจูด แผ่นดินไหวกินเวลาเพียง สามสิบห้า วินาที แต่สร้างความเสียหายรุนแรงมหาศาลเป็นวงกว้าง คร่าชีวิตผู้คนมากถึงกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน โครงสร้างพื้นฐานล่มสลายแบบฉับพลัน ผู้คนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกในชั่วพริบตา ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวห่างจากเมืองปอร์โตแปรงซ์ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ความช่วยเหลือจากนานาชาติหลั่งไหลมาจากทั่วทุกมุมโลก แต่การฟื้นฟูทุกอย่างที่พังทลายให้กลับมา ต้องใช้เงินมหาศาลและเวลาที่ยาวนานนับ สิบ ปี